ชีวิตดี Happy Life วันนี้เสนอเรื่อง
หัวใจวาย หัวใจล้มเหลว ต่างกันอย่างไร หัวใจวายและหัวใจล้มเหลว เป็นภาวะที่เกิดจากความผิดปกติในการทำงานของระบบหัวใจ ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจทำให้ผู้ป่วยเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ หัวใจวายและหัวใจล้มเหลว มีลักษณะอาการที่แตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาบอกกล่าวให้ทราบกันครับ หัวใจวาย หรือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน เกิดจากมีการอุดตันที่หลอดเลือดหัวใจอย่างเฉียบพลัน และขัดขวางการไหลของเลือด ทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจได้ เมื่อหัวใจขาดเลือดจึงส่งผลทำให้กล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลาย อาการเสี่ยงภาวะหัวใจวาย เจ็บแน่นกลางหน้าอก ร้าวไปถึงคอ แขน หรือขากรรไกร เหงื่อออกมาก และรู้สึกหนาวบริเวณร่างกายส่วนบน วิงเวียนหน้ามืด หายใจไม่อิ่ม วูบ เป็นลม และคลื่นไส้ร่วมด้วย ชีพจรเต้นเร็ว รู้สึกหายใจไม่ทันขณะที่ออกกำลังกาย อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อาการคงอยู่นานประมาณ ห้าถึงสิบ นาที อาการอาจเกิดขึ้นขณะออกกำลังกาย หรือขณะที่มีอารมณ์เครียดอย่างกระทันหัน หากมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยๆ อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าหลอดเลือดหัวใจเริ่มตีบแคบลง ซึ่งอาจเกิดหัวใจวายได้ ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวาย มีภาวะไขมันในเลือดสูง และชอบรับประทานอาหารมันๆ สูบบุหรี่จัด โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน อ้วนหรือน้ำหนักเกิน และไม่ค่อยออกกำลังกาย เครียดง่าย เครียดบ่อย เครียดสะสม คนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคหัวใจ หัวใจล้มเหลว หรือภาวะหัวใจล้มเหลว เป็นกลุ่มอาการที่มีสาเหตุจากความผิดปกติของการทำงานของหัวใจ โดยอาจเกิดจากมีความผิดปกติของโครงสร้างหรือการทำหน้าที่ของหัวใจ ส่งผลให้หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย หรือรับเลือดกลับสู่หัวใจได้ตามปกติ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม คือ ภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน และภาวะหัวใจล้มเหลวเรื้อรัง อาการเสี่ยงภาวะหัวใจล้มเหลว หอบเหนื่อย หายใจไม่สะดวก ขณะนอนราบ อ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง เจ็บแน่นหน้าอก หัวใจเต้นผิดจังหวะ เส้นเลือดดำที่คอโป่งพอง มีอาการบวมจากภาวะคั่งน้ำและเกลือ เช่น แขนขามีลักษณะบวม กดบุ๋ม มีน้ำคั่งในปอด และอวัยวะภายใน เช่น ตับ ม้ามโต ท้องบวม ท้องโต มีเสียงก๊อบแก๊บที่ชายปอดทั้งสองข้าง คลำพบตับโตและกดเจ็บ สาเหตุภาวะหัวใจล้มเหลว วัยอายุที่เพิ่มขึ้น หลอดเลือดหัวใจตีบ ลิ้นหัวใจผิดปกติ ความดันโลหิตสูง กล้ามเนื้อหัวใจหนา ระบบไฟฟ้าหัวใจทำงานผิดปกติ เยื่อบุหัวใจผิดปกติ และอื่นๆ หากรู้สึกผิดปกติและสงสัยว่าตัวเองหรือบุคคลใกล้ชิด มีอาการเหมือนอยู่ในภาวะหัวใจวาย หรือภาวะหัวใจล้มเหลว ควรรีบส่งตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล และพบแพทย์โดยเร็วที่สุดเพื่อการรักษาที่ทันท่วงที อย่างไรก็ตาม เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปลอดภัย และห่างไกลจากภาวะหัวใจวายและหัวใจล้มเหลว ควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และดื่มน้ำสะอาดให้ได้ตามปริมาณที่ร่างกายต้องการ จะช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สนับสนุนโดยเครื่องผลิตน้ำดื่มอัจฉริยะรุ่น iwater ให้คุณได้มากกว่าคำว่าน้ำดื่มที่สะอาด เพราะน้ำดื่ม iwater เป็นกลุ่มน้ำโมเลกุลเล็ก สะอาด ปราศจากเชื้อโรคและแบคทีเรีย คงไว้ซึ่งแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งระบบจากองค์กรอนามัยแห่งชาติ ประเทศสหรัฐอเมริกา
ฟังคลิปของเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรอฟังคลิปใหม่ๆของเราได้ทุกอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ